ประเด็นเรื่องของผู้กองลี่ที่บอกว่าชีวิตนี้เนี่ยมันหมดหนทางแล้วไม่รู้จะทำยังไงจริงๆนะคะเป็นภาพที่ปรากฏออกมาในโซเชียลนะที่ออกไปยืนอ่ะถือป้ายอยู่กลางสี่แยกไปยืนร้องไห้เนื่องจากว่าภรรยาเนี่ยไปค้ำประกันให้กับเพื่อนสนิทแล้วก็กำลังจะถูกยึดบ้าน
ช่วยผมด้วย อ๋อ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยอย่างที่บอกพี่กิตบอกไปว่าเหมือนจะมีแสงสว่างบ้างแล้วปัญหาของทางผู้กองลี่เนี่ยก็ถกกันเข้มเลยนะคะเมื่อกี้อย่างที่เราเห็นภาพไปโดยเจ้าหน้าที่จากศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดติธรรมและบังคับคดีจังหวัดผู้แทนนะสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาธนาคารออมสินทั้งส่วนกลางและภูมิภาคและก็ตำรวจบึงกาฬรวมทั้งตัวของผู้กองลี่แล้วก็ตัวของภรรยาเป็นคนค้ำประกันเงินกู้ให้เพื่อนไปตั้งแต่นู่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อ่ะวงเงินสองล้านหนึ่งแสนบาทแต่ว่ายังเหลือยอดหนี้ค้างชำระหนึ่งล้านแปดแสนบาทจนเป็นที่มาของการยึดบ้านที่มันกำลังจะเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยก็มานะตรงเวลาในการจะหาข้อยุติปัญหานะยกเว้นผู้กู้ที่ทำงานในแวดวงการศึกษายังไม่มาเลยในช่วงแรกกรณีนี้เนี่ยมีผู้กู้เงินเนี่ยแล้วก็ผู้ค้ำให้นะคะรวมสี่คนโดยภรรยาของผู้กองลี่เนี่ยเป็นคนที่สี่แต่ว่าถูกสืบทรัพย์จนจะโดนยึดบ้านนะคะเพราะว่าเป็นเพียงคนเดียวเลยอะที่มีทรัพย์สินซึ่งทางภรรยาของผู้กองลี่เนี่ยในช่วงที่มีการหารือกันนะเธอเนี่ยยังเสียอกเสียใจร้องไห้กังวลนะว่ากลัวจะถูกยึดบ้านเพราะว่าที่ผ่านมาก็เคยร้องขอให้ทางหัวหน้างานแล้วก็ครอบครัวของผู้กู้ช่วยเหลือแต่ว่าไม่เคยสำเร็จเลยจนไม่รู้จะทำยังไงแล้วทางสามีก็คือทางผู้กองเนี่ยต้องไปยืนถือป้ายอยู่กลางถนนเพื่อร้องขอความเป็นธรรมนี่แหละค่ะ
แล้วกู้เขาก็ตามมาใช่ไหม
ใช่ผู้กู้แต่ว่าห้ามถ่ายภาพนะไม่ให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวก็เข้าไปเจรจาร่วมกันนานกว่าสามชั่วโมง
มาที่ศูนย์ดำรงธรรม เออไม่เป็นไรไม่ให้อะไรกับนักข่าวไม่เป็นไรแต่สุดท้ายขอให้มันมีทางออกเถอะก็เห็นว่ามีทางออก
ใช่สุดท้ายทางธนาคารก็ยินยอมให้ทางผู้กู้เนี่ยปลดภาระการค้ำประกันนะของการเป็นผู้ค้ำก็คือทางฝั่งของภรรยา
แฟนของผู้กองลี่อ่า
ผู้กองลี่อะค่ะหรือยินยอมให้ทางผู้กู้เป็นผู้ผ่อนภาระค้ำประกันในยอดการค้ำประกันเนี่ยหกแสนบาทภายในระยะเวลาคือสามเดือนระหว่างนี้ธนาคารจะไม่มีการดำเนินการใดๆทั้งสิ้นก็คือจะไม่ยึดบ้านที่เขากังวลใจอยู่หรือไม่นำเข้าบังคับคดีที่มีการลงนามร่วมกันทั้งสามฝ่ายอันนี้คือมีสักขีพยานในที่ประชุมกันหลายคน
แต่ก็ยังไม่ได้มีหลักประกันอะไรถ้าผู้กู้จะเบี้ยวเขาก็เลยระบุเอาไว้ว่าถ้าผู้กู้เบี้ยวอีก
ไม่ไม่ ใช่
จะทำไม
ลงโทษจะมีการลงโทษทางวินัยอย่างร้ายแรงต่อไป